ลิงลพบุรีค่ะจากที่เคยอยู่ร่วมกันได้กับคนกลายเป็นตัวร้ายที่สร้างความเดือดร้อนไม่เว้นแต่ละวันอย่างกรณีล่าสุดที่มีภาพออกมานะคะว่าถึงขั้นไปแย่งถุงอาหารจากคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวมาจากตลาด
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไปแย่งจนทำให้รถล้มเคราะห์ดีที่แค่บาดเจ็บเล็กน้อยถ้าคนขับเป็นอะไรมากกว่านี้จะเบิกใครก็ลำบากล่าสุดเนี่ยนะคะมีความคืบหน้าเรื่องของการจัดการจัดระเบียบเจ้าลิงแห่งเมืองลพบุรีกันแล้วค่ะโดยเหตุล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเป็นกรณีของคุณกิตขจรผ่านไกลที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ค่ะกลับมาจากตลาดแต่ปรากฏว่าไปเจอเจ้าจ๋อเนี่ยกระโดดขึ้นรถเพื่อขโมยกับข้าวที่แขวนเอาไว้กับแฮนด์รถนะคะจนทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยเสียหลักล้มลงไปแล้วก็ทำให้คนขับบาดเจ็บชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเนี่ยต้องเข้ามาช่วยเหลือนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ตั้งคำถามกันว่าจะทำอย่างไรดีถึงจะทำให้ลพบุรีนั้นเป็นเมืองปลอดภัยจากลิง นายจำเริงสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีก็นำกำลังเจ้าหน้าที่เลยค่ะกว่าร้อยคนนะคะมาช่วยกันทำกิจกรรม Big Cleaning Day บริเวณสวนลิงตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีค่ะมีการกล่าวถึงการแก้ปัญหาลิงลพบุรีล้นเมืองที่มาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนจนทำให้ตัวเมืองแทบจะกลายเป็นเมืองร้าง โดยระบุว่ามีการประสานกับผู้เกี่ยวข้องแล้วนะคะโดยนายกรัฐมนตรีได้ประสานกับผู้เกี่ยวข้องว่ามีการให้ยกลพบุรีเนี่ยเป็นกรณีพิเศษที่สามารถบริหารจัดการลิงได้โดยให้ทำงานควบคู่กับกรมอุทยานแห่งชาติ เบื้องต้นอนุญาตแล้วค่ะให้ทางเทศบาลเนี่ยมาจับลิงได้เคลื่อนย้ายลิงได้เขาก็เลยมีการระดมนะคะเจ้าหน้าที่มาทำกิจกรรม Big Cleaning Day สวนลิงค่ะเพื่อที่จะนำลิงเกเรชุดแรกเนี่ยเอามาพักเอาไว้ก่อนแล้วทางกรมอุทยานก็จะมารับลิงไปดำเนินการต่อในพื้นที่ของกรมอุทยานส่วนผู้ที่คัดค้านก็ให้เข้ามาหารือร่วมกันว่าลิงกับคนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้แต่อยู่อย่างไรต้องจำกัดจำนวนกันอย่างไรบ้างลองไปฟังเสียงค่ะ
ก็ต้องต้องคุยกับกลุ่มอนุรักษ์นะครับคำว่าลิงกับคนเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องอยู่ในจำนวนจำกัดอยู่ในจำนวนที่อยู่ด้วยกันได้ไม่ใช่เยอะแยะถึงขนาดนี้เต็มบ้านเต็มเมืองทั่วไปทุกจุดมีแต่ลิงคนน้อยลงลิงมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็ต้องคุยพูดคุยกับกลุ่มอนุรักษ์ว่าเราไม่ได้ทำร้ายลิงเราจัดระเบียบให้คนอยู่กับลิงได้แต่อยู่ในจำนวนที่ ไปกันได้นะเพราะว่าตอนเนี้ยถ้ากลุ่มนั้นมาคัดค้านหรือมาทำอะไรเนี่ยไม่เกิดประโยชน์นะครับช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประชาชนดีกว่าลิงเราก็ดูแลคนเราก็ดูแลแต่ต้องอยู่ในการดูแลที่มันอยู่ในปริมาณที่เราดูแล
เมื่อนายกรัฐมนตรีสั่งภาพรวมเป็นกรณีพิเศษนายกเทศมนตรีก็รับลูกทันที ทีนี้ไปสอบถามนะคะทางด้านของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กันสักหน่อยคุณกิตขจรผ่านไกลชาวตำบลตะลุงอำเภอเมืองลพบุรีเล่าเหตุการณ์ย้อนไปค่ะถึงวินาทีที่ถูกลิงเนี่ยมาแย่งชิงอาหารเขาบอกโหตกอกตกใจนะเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ถึงกับเสียหลักล้มลงไปเลยแล้วเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บโชว์บาดแผลให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยค่ะแล้วก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าได้โปรดเถอะช่วยควบคุมจำนวนประชากรลิงอย่างจริงจังกันสักทีถึงเวลาที่จะต้องลดจำนวนประชากรลิงแล้วและยังเตือนไปถึงผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาในตัวเมืองลพบุรีด้วยค่ะว่าให้ระวังเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบตัวเขาค่ะ